ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้าน Bajodshop เป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผาแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นและแถมทางร้านยังมีบริการส่งเพชร map Pet Simulator ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะต้องๆโลโล1 2 3 4ทโรโจโจเอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ผมนะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากเห็นพี่เนี่ยแต่งตัวเป็นพระหาบิณฑบาตเฮ้ยเป็นไปได้เลยครับผมนะน้องๆเอาจริงแล้วนะครับผมนะฮะการที่เราเป็นพระเนี่ยเราก็ต้องอยู่ในหมวดสำรวมถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเราจะมาก้าวร้าว <laughs> พูดอย่างพูดผิดเลยถ้าเราจะมาก้าวร้าวแบบนี้เนี่ยมันได้หรอกครับผมนะฮะแต่ถ้าใครอยากเห็นนะครับผมนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ส่งต่อกันไปด้วยว่าในคลิปวิดีโอหน้านั้นอยากให้พี่แต่งตัวเป็นอะไรนะครับผมนะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาละกันนะคุณผู้ชมฮะโอเคไม่รอช้าละกันเดี๋ยวเราทำการแปลงโฉมสักแป๊บหนึ่งละกันนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะขออนุญาต reset ตัวแป๊บหนึ่งครับนี่ ดูซิว่าจะเกิดออกมาหน้าตาเป็นยังไงอ้าว <laughs> เกิดช้าไปเลยนี่เป็นยังไงใส่สบงแล้วทรงพลังนะครับผม <laughs> แต่นะครับผมนะถ้าเราจะเล่นเป็นทางด้านของผลประตูเนี่ยมันก็กระไรอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเป็นทางด้านของผลพระละกันนะครับผมนะจะได้ตรงคอนเซปต์กับคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะพอได้พระแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะฮะได้เวลาหาบิณฑบาตนะคุณผู้ชมฮะจริงๆแล้วนะครับผมนะฮะแทนตัวเองว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะหลวงพี่จอร์ดนี่เป็นไงหลวงพี่แจ๊สเขา 4G 5G นะครับผมนะฮะส่วนหลวงพี่จอร์ดเนี่ยนะครับผมนะฮะ 2.5G ครึ่งพอนะครับผมอะไรของมึงวะเนี่ยโอเครวมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำการบิณฑบาตเลยละกันนะครับผมนะถ้าเราฆ่าใครได้แล้วก็อาจจะอโหสิกรรมอะไรประมาณนี้นะครับผมนะน้องๆและที่สำคัญนะครับผมนะหลวงพี่เนี่ยไม่ฉันเนื้อนะครับผมนะฮะฉันแต่มังสวิรัตินะครับผมนะ แหมเลือกฉันซะด้วยนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตทำการมองหาก่อนนะครับผมนะฮะไม่มีใครเลยวะเฮ้ยเขาไปไหนกันหมดวะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไอเทมเสริมหน่อยละกันนะครับผมนะฮะเป็นผ้าคลุมพันคอฮะเดี๋ยวนะจะเป็นผ้าคลุมหรือผ้าพันคอกันแน่นะครับผมนะกูเรียกผสมกันซะแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขออนุญาตเล็งใหม่นะครับผมนะฮะตรงไหนมีคนว่าอันนั้นเฮ้ยเอาอีกแล้วนะครับผมนะฮะฮันเตะกูลืมไปว่ากูไม่ใช่ผลประตูกูต้องนั่งรถไปสินะแม่สำรวมนิดนึงอุ้ยลืมตัวนะครับผมนะฮะใช้คำหยาบซะแล้วนะครับผมนะฮะอาตมาเองไม่ใช่อาตมาดิโยมเองทุยโยมนั่นคือคุณผู้ชมนี่หว่าหลวงพี่นะครับผมนะฮะต้องทำการอัญเชิญนะแหมใช้คำราชาศัพท์ซะด้วยอัญเชิญนะครับผมนะทางด้านของ เรือนะครับผมนะฮะ ได้เรือมาแล้วนะครับผมนะฮะนี่เดี๋ยวขออนุญาตทำการขับขี่เรือก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะไปทำการบิณฑบาตที่อื่นนะฮะ <laughs> คืออย่างนี้นะครับผมนะฮะตอนนี้เนี่ยหลวงพี่เนี่ยรู้สึกว่ามันช้าไปนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตลัดเลาะเลยแล้วกันนะครับผมนะทำการเปลี่ยนใช้เป็นผลประตูแล้วกันนะครับผมนะจะได้ไวขึ้นนะฮะจะได้ไม่ยากต่อการตัดต่อสักเท่าไหร่นะครับผมนะพอมาถึงเสร็จปุ๊บหาก่อนมีคนมีนะครับผมนะเดี๋ยวทำการเปลี่ยนโฉมแป๊บหนึ่งนะครับผมนะฮะมาเป็นหลวงพี่แจ๊ดเหมือนเดิมทุยหลวงพี่จอร์ดเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะนี่เป็นยังไงมาเลยครับผมนะฮะเปิดใส่ก่อนเลยนะครับผมนะเขาบอกว่าเปิดก่อนจะได้เปรียบใช่ไหมเจอตาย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 ตีสิ เขาทำไมตีเขาไม่เข้าอ่ะ เขาตีเข้าอยู่ตีเข้าอยู่เขาว่าตายต้องตายดิจังหวะนี้ต้องตายละนี่เป็นไงขอยาบินทบาทได้ไหม โอ้ยยืนมอบเลยคุณผู้ชมฮะดูเหมือนจะมีสัมภเวสีนะครับผมนะอยู่ข้างล่างเหมือนเขาวาร์ปได้ว่ะคุณผู้ชมฮะเราจะจัดการกับเขายังไงดีนะฮะโอ้โห อาการมึงหนักเลยนะนั่นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะครับผมนะช่วงนี้รู้สึกว่าโปรมันเริ่มชุมนะครับผมนะฮะโปรที่มันมีนะตอนนี้มันไม่ใช่แค่โปรฟาร์มนะครับมันมีโปรล่าค่าหัวกันด้วยนะครับอันนี้หลวงพี่คือต้องขอเตือนคุณผู้ชมหรือว่าญาติโยมทุกคนเลยนะครับผมนะฮะโอ้ยแม่งเฮ้ยตัดฉากมาเลยครับผมนะฮะตอนนี้หลวงพี่อยู่ที่เกาะขนมปังนะครับผมนะฮะเราทำการแปลงโฉมกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าหลวงพี่นั้นคือต้องเสกเรือหรืออัญเชิญเรือตลอดเวลาไม่ได้นะครับผมนะฮะเปลืองกระตังเพราะว่าญาติโยมไม่ค่อยถวายสังฆทานเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ ตอนนี้มึงรู้ชะตากรรมหรือยังมาเร็วมาเร็วเขาเปิด PvP หรือเปล่าเขาเปิด PvP หรือเปล่าเขาเปิด PvP หรือเปล่าไม่เปิดเอ้ยเปิดอยู่เหมือนกันแต่เขา reset ตัวอ๋อเลเวลต่างกันจนเกินไปนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะอโหสิกรรมให้ละกันนะครับผมคุณผู้ชมฮะแต่อีกคนนึงเขาเหมือนจะไม่รู้ชะตากรรมตัวเองอาตมาขอบิณฑบาตมา ดิมาดิ โอ้ย เหมือนเขาจะ PVP ว่าเหมือนว่าจะเฮ้ยตายเปล่าอุ้ยมันจะตายเปล่ามันจะตายเปล่าเจ็บรอยเลยครับผมนะฮะแตกหนึ่งสวยพี่สวยโอ้อาตมาขอบิณฑบาต โอ้ยทำไมกูต้องมาเป็นพระที่แบบว่าพระเถื่อนนะคุณผู้ชม โอ้ใครขอคอนเทนต์นี้บาแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยอาตมามาแล้วตรงนี้เหมือนไม่มีคนเลยเว้ยเข้าไปไหนวะเดี๋ยวนะฮะขออนุญาตเปิด มีการตะรุมตุ่มตุ้มกันตรงนี้นะครับผมนะน้องๆพระเจอพระเป็นยังไงนะครับผมนะฮะผ้าบวกพระเป็นผ้าบวกพระฮันแน่ผ้าบวกพระเป็นพระอะไร <laughs> อารมณ์ดีกูเฉยเลยโอ้โหมึงจะดีกูไปไหนฮัลโหลอุ้ยโยมนี่ไม่เข้าใจอาตมาเลยนะครับผมนะฮะหลวงพี่หัวร้อนแล้วนะครับผมนะน้องๆกูย้ายเซิร์ฟดีกว่าและตอนนี้ผมนะอาตมาก็ย้ายมาอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับผมนะน้องๆรู้สึกเหมือนจะมีคนใจร้ายนะครับผมนะฮะมาเปิดอาตมาว่าเฮ้ยเหมือนเขาอยากได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะเหมือนจะมีคนใช้ผลประตูกันด้วยมาดิเอาอย่าหนีเสียเปลี่ยนคู่เปลี่ยนปะจ๊ะเฮ้ยโดนแล้วหนึ่งโดนแล้ว ปาดปึ้งตายเอาไม่โดนมา ไป อุ้ยมีคนล้านฮะ มาดิ มาดิครับน้องๆอาตมา2-1ก็ไม่ใช่กลัวนะครับผมมาน้องๆแต่เขาเป็นผลไทฟ้าเนี่ยที่ประเด็นน่ะอาตมาไม่เข้าใจเลยมาดิเขาจะสู้กับเรายังไงอยากรู้จริงเลยนะครับผมนะโยมโยมหย่อมโยมไปไหนละโยมให้หลวงพี่ซุยตูดหน่อย <laughs> ไม่ใช่ มันคนละคนนะผู้ชมคุณโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลโอ้ถ้าอย่างงี้อาตมาไม่สู้เลยหลวงพี่ไปดีกว่านะครับผมนะตอนนี้ผลเกิดด้วยไงเดี๋ยวไปหาบิณฑบาตหาผลดีกว่าคุณผู้ชมตรงนู้นเหมือนมีเฮ้ยก่อรับปะวะเฮ้ยก่อรับปะวะไปดูก่อนไปดูก่อนใช่ก่อรับปะวะเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมนะฮะทางด้านของอาตมาเองหูเชี่ยก่อรับฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> ขออนุญาตใช้คำหยาบ เฮ้ยมันตกใจมากเลยอ่ะเฮ้ยเรามีก่อรับเกิดอยู่ตรงนี้ครับผมนะน้องๆใครนะครับผมนะหรือว่าโยมคนไหนที่อยากจะมาแบบอีวงอีโวหรือว่าจะทำตัว7ดาวตรงไหนทุยไม่ใช่ออสตาใครนะครับผมนะที่อยากจะทำงานอีพงเผาอีโวเผาครับผมนะฮะสามารถมาได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่ส่ง location ไปให้ถุยแหม่พูดเป็นแบบเป็นแก๊ปเป็นเกิบเลยนะครับผมน้องๆไม่ได้เรื่องเลยอะครับผมนะดู โอ้บอกเลยว่าโคตรตึงอ่ะมีคนอยู่ในนั้นด้วยอะครับน้องๆโอ้เดี๋ยวนะครับผมนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวกูหาผลกันดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวทางด้านของญาติโยมนะครับผมนะฮะเดี๋ยวให้อาตมานั้นไปหาผลก่อนนะครับผมนะว่าผลนั้นมันจุติอยู่ที่ไหนนะครับผมนะโทรศัพท์กูดังโอเคไม่เป็นไรปิดเสียงแป๊บนึงนะครับผมนะนะฮะผลอยู่ตรงไหนวะนะครับผมนะน่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้แน่นอนเลยนะหุยผลสีขาวๆนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขออนุญาต ถวายฉันททานนะครับผมนะหรือว่าโอ้ ผลหนาม <laughs> ผลสไปว่ะเฮ้ยเสียเวลามาจริงๆนะครับผมนะฮะแหมโอ้โหแล้วก็กินไม่ได้เก็บไม่ได้ด้วยนะครับผมมาน้องๆนะจุดนี้ผมนะหลวงพี่ได้ทำการนั่งเรือซิ่งมานะครับผมนะฮะที่เกาะบิ๊กมัมนะครับผมนะเหมือนจะมีทางด้านของรางสังเห่าทุยรางสังหรณ์นะครับผมนะฮะที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าเหมือนจะมีการบวกกันอยู่หรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวทางด้านของหลวงพี่เองเนี่ยจะเข้าไปแจมสักนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะ โอ้ดูที่ครับผมนะโคตรนัวกันเลยอะครับน้องๆไม่เดี๋ยวการเคลื่อนไหวมันแปลกๆเว้ย <laughs> เหมือนโปรเลยยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูสถานการณ์ก่อนละกันนะครับผมนะกูว่าใช่แล้วล่ะปึ๊บ อ๋อปาดทีเดียวหายแตกหนึ่งสวยพี่สวยเอ้าหายสองคนเลยหายสองคนเลยโอ้เกินนะครับผมนะมันสิตึงเกินไปฮะนะหลวงพี่คือตึงแท้ว่ะนะครับผมนะแต่เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนู้นคนนึงหรือเปล่าใช่ไหมใช่แล้วนะครับผมนะฮะเหมือนมีใครอยู่ตรงนู้นคนนึงนะครับ มันยังมีการเปิด PvP อยู่ว่ะเฮ้ยเอาว่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปาดตุ้มตาย เอาเขาไปไหนแล้ว เอาตายแล้วคนนึงอะครับผมนะน้องๆมาดิ ผมนั่งแข็งโอ้ยมึงทำไมมึงมาล็อกตัวนี้กูเล็งไปทางนู้นมึงล็อกตัวนี้มึงผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะครับผม เหมือนเขาเปิด PvP ด้วยนะฮะดูทรงแล้วเนี่ย เขาจะใส่กับเราหรือเปล่า เขาตามจองล้างจองผลาญกับคนคนนั้นจังเลยครับ นายมาสู้กับเราสิ อ้าวเรียบร้อยกูโดนแล้วดูซิว่าศึกนี้จะจบยังไงนะครับเผ่ามิงที่วิ่งบนน้ำได้กับเผ่าพาร์ทที่เป็นเผ่าเงือกนะคุณผู้ชมมาเด้ เข้ามา เข้าดิโอ้ตัดเคนแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย slow แล้วคุณผู้ชมฮะ slow แล้ว slow แล้วมึงจะหนีไปไหน slow แล้วอุ้ยโดนปะน่ะอุ้ยมึงหนีไวเกินไอ้ชาย โอ้โยมเกินหลวงพี่ตามไม่ทันนะครับผมนะน้องๆฮะ มาดิมาดิ โอ้โห ยัดเค โอ้โหมึงวิ่งไวแท้ มึงเผาพิธีอะไรเนี่ย โอ้ยสภาพ อ๋อ โดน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 
โอ้ยหนีแล้วว่าเข้าข่ายหนีปะเนี่ย โอ้ยตายต้องตายแล้วล่ะวันนี้ต้องตายแล้วล่ะ อุ้ยโดนนะโดนนะ สวยเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยโอ้โหโยมจะมาสู้อาตมาได้ยังไงอ่ะหลวงพี่เรียนมวยมา <laughs> หลวงพี่เป็นมวยนะมึงทำทรงแบบว่าเธอโอ้ยผลน้ำแข็งก็ผลน้ำแข็งเถอะโอเคนะผมนะฮะคุณโยมคนไหนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางด้านของหลวงพี่หน่อยละกันนะครับผมนะฮะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะอยากให้หลวงพี่แต่งตัวเป็นใครนะครับผมนะฮะเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวถ้าถูกใจหรือว่าเป็น top comment เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเลือกมาสักหนึ่งอันนะครับผมนะอะไรประมาณนี้โอเคผมในคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายคุณโยม
So you're still thinking.